ชื่อนะชื่อ สาธุสาธุดีเหลียจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีมูลศรัทธาคุณโยมกิตติยาคุณานนท์ และคุณโยมคุณานนท์วรวงศ์ ได้นำนำมายังจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมกับ สำหรับข้าวนำโภชนาอาหารภิกขาอาหารถ้าบริการเมื่อจะถวายอาตมาภาพซึ่งได้ Dhammaยาตรา ธุดงค์จาริกมาเพื่อการทุนเป็นทุนการศึกษาให้โรงเรียนขนาดเล็กบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ข้าได้ปฏิฆาหะรับเอาแล้วก็จักน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าคุณอริยสงฆ์เจ้าจุตนตนจุองค์องค์ได้เมตตา แผ่บารมีมาเป็นนวโลกุตตรธรรมปกเก่าเกศาสมณศรัทธาตุลุงกิจพร้อมกับคุณโยมกิตติยา คุณโยมคุณานนท์วรวงศ์พร้อมกับครอบครัวลูกหลานญาติกาวงวานจุผู้จุคนของท่านให้ได้มีความสุขให้ได้มีความเจริญพยาธิอปัตก็ดีข้อเกณฑ์เวรภัยก็ดีความกังวลอันตรายของตัวเองของท่านก็ดีของญาติกาวงวานของพี่น้องทั้งหลายก็ดีก็ขอให้มาลายหายไปเหมือนน้ำที่กิ้งก่าลงจากใบบัวใบบอนมาดแม่นว่าเจ้าอุทิศผลบุญตานไปให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงญาติทั้งหลายที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาสัตว์สิ่งหิ่งห้อยสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่อุปการะดูแลกันมาก็ดีที่ล่วงลับที่เสียชีวิตไป ก็ขอให้มาปตาอนุโมเอาส่วนโมทนาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณศรัทธาท่านพระอาจารย์อุทิศพร้อมกับคุณโยมกิติยาคุณโยมคุณานนท์วรวงศ์และครอบครัวลูกหลานผู้ทุกคน อามาปตาอนุโมทนาแล้วก็ขอให้ได้ให้ปันศีลปันปอนขอให้ได้ อนุโมทนาให้กับเจ้าภาพเพิ่นมีความสุขมีความเจริญให้มาหมุนตุนเล่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสุขภาพแข็งแรงมีทรัพย์สินนองๆปรารถนายังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนานั้นๆของท่านจงสำเร็จจงสำเร็จโดยพลันดังสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เมตตาอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีเป็นคำนิธิเอาไว้ว่ายะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนติสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาเสริสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิพพานังสรณังคัจฉา ฮะบ่มีแบบที่แปดที่ไหนข้างน้อยแปด